ยินดีต้อนรับกลับสู่ SR Car Review วันนี้เรามีสิ่งที่น่าตื่นเต้นสุดๆ มานำเสนอสำหรับแฟนๆ SUV และผู้ที่ชื่นชอบแบรนด์ Toyota เพราะในที่สุด Toyota Fortuner สองพันยี่สิบห้า ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยแล้ว และรุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่หมดจด สมรรถนะที่ได้รับการอัปเกรดและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่จะพาคุณขับขี่ได้อย่างมั่นใจไม่ว่าจะในเมืองหรือบนเส้นทางออฟโรด วันนี้เราจะพาคุณไปชมทุกมุมของรถคันนี้ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกภายในฟีเจอร์เด่นสมรรถนะและราคาจำหน่ายอย่างละเอียดเตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน Fortuner สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดด้านหน้าดูดุดันและทรงพลังมากขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่ลวดลายใหม่แบบตาข่ายช่วยเสริมความสปอร์ต และชุดไฟหน้าแบบเลดดีไซน์เฉียบคมมาพร้อมไฟเลี้ยวแบบ Sequential ที่ให้ความหรูหราและความล้ำยุคไปพร้อมกัน ไฟ Daytime Running Light แบบเส้นแนวนอนช่วยให้ด้านหน้าดูทันสมัยและมีความโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น ด้านข้างของตัวรถเส้นสายตัวถังถูกปรับใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น ซุ้มล้อมีความบึกบึนเสริมความแข็งแกร่งสไตล์ SUV ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วลายใหม่แบบปัดเงาสองโทนช่วยให้ตัวรถดูเท่และพรีเมียมยิ่งขึ้น ตัวถังมีการตกแต่งด้วยพลาสติกกันกระแทกรอบคัน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Fortuner รุ่นใหม่และมีสีตัวถังใหม่ๆให้เลือกรวมถึงสีบรอนซ์เมทัลลิกสุดหรูที่สวยโดดเด่นสะดุดตามาก ด้านท้ายของรถมีการเปลี่ยนแปลงไม่น้อยไฟท้ายเลดทรงเรียวยาวดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกทันสมัยและเรียบหรูมากขึ้น ฝากระโปรงท้ายถูกออกแบบใหม่ให้มีมุมเหลี่ยมชัดเจน พร้อมสปอยเลอร์แบบบางดูสปอร์ตกันชนท้ายแบบใหม่ทรงบึกบึนพร้อมปลายท่อคู่แบบหลอกเพิ่มความเท่โดยรวมแล้ว ดีไซน์ภายนอกของ Fortuner สองพันยี่สิบห้า ดูหรูแข็งแกร่งและทันสมัยลงตัวมาก เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร คุณจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนมากขึ้น พวงมาลัยทรงใหม่หุ้มหนังแบบมีความรู้สึกพรีเมียม แผงแดชบอร์ดถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดให้ดูเรียบหรูและเน้นผู้ขับขี่มากขึ้น มาตรวัดดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วให้ข้อมูลชัดเจน และสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลได้ หน้าจอ Infotainment ลอยตัวขนาด สิบสี่ นิ้วตอบสนองรวดเร็วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าตาระบบใหม่ใช้งานง่ายและสวยงาม เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้ลายคอวิล พร้อมเดินด้ายสีตัดเพิ่มความหรูหรา เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าและมีระบบระบายอากาศ สำหรับผู้โดยสารแถวหลังพื้นที่วางขากว้างขวางมีช่องชาร์จ ยู เอส บี ซี และแอร์แยกโซนให้ใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น ระบบกันเสียงถูกพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ทำให้ห้องโดยสารเงียบสงบแม้ขับที่ความเร็วสูง ระบบเสียงจาก เจ บี แอล ให้คุณภาพเสียงชัดเจนเบสแน่นรายละเอียดครบและมีไฟ ambient light รอบห้องโดยสารเพิ่มความหรูหรามากขึ้นอีกระดับ ช่องเก็บของรอบคันจัดวางได้ดีฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้าพร้อมระบบแฮนด์ฟรี ช่วยให้ใช้งานสะดวกในชีวิตประจำวัน ในเรื่องของขุมพลัง Toyota Fortuner สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือก สอง เครื่องยนต์ในประเทศไทยรุ่นมาตรฐานมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตร ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าและแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ประหยัดน้ำมันและปล่อยมลพิษน้อยลง ส่วนรุ่นท็อปใช้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบแบบใหม่ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้าและแรงบิดสูงถึง ห้าร้อย นิวตันเมตร เครื่องยนต์ได้รับการปรับปรุงในเรื่องระบบอัดอากาศและระบบระบายความร้อนเพื่อประสิทธิภาพสูงสุด เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดมีการปรับจูนใหม่ให้เปลี่ยนเกียร์ได้เนียนและตอบสนองได้ดียิ่งขึ้น ตัวรถมีให้เลือกทั้งระบบขับเคลื่อน สอง ล้อและ สี่ ล้อรุ่น สี่ ดับเบิลยู ดี มาพร้อมระบบควบคุมการยึดเกาะและระบบช่วยลงทางลาดชัน ทำให้ขับลุยได้สบายแม้เส้นทางยากลำบาก ระบบการสะเทือนก็ได้รับการปรับใหม่ ให้ความนุ่มนวลบนถนนและยังคงความแข็งแกร่งเวลาออฟโรด เมื่อขับบนถนนเรียบ Fortuner สองพันยี่สิบห้า ให้ความมั่นใจมากขึ้นพวงมาลัยตอบสนองดีขึ้นอาการโคลงตัวเวลาขับเข้าโค้งลดลงอย่างเห็นได้ชัด ขับขี่ในเมืองก็คล่องตัวบนทางหลวงก็มั่นคงลุยทางลูกรังหรือโคลนก็ไม่มีหวั่น มุมไต่และมุมจัดดีขึ้นและใต้ท้องรถก็มีการเสริมเหล็กกันกระแทกเพิ่มความแข็งแรง ระบบเบรกได้รับการอัปเกรดโดยใช้จานเบรกขนาดใหญ่ขึ้น มีระบบระบายความร้อนที่ดีกว่าเดิมทำให้หยุดรถได้มั่นใจยิ่งขึ้นด้านระบบความปลอดภัย Toyota Fortuner สองพันยี่สิบห้า มาพร้อม Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ ที่เพิ่มในรุ่นบนเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตาและระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลัง ในการใช้งานประจำวัน Fortuner ใหม่นั้นง่ายดายยิ่งขึ้นด้วยกุญแจอัจฉริยะที่สามารถสตาร์ทรถและเปิดแอร์ล่วงหน้าได้ ระบบนำทางในตัวมีข้อมูลจราจรเรียลไทม์ พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงที่แม่นยำ ใช้งานได้ทั้งภาษาไทยและอังกฤษ Toyota Connect ยังให้บริการ telematics เช่นติดตามตำแหน่งรถรายงานพฤติกรรมการขับขี่และบริการฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ราคาจำหน่าย Toyota Fortuner สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน และสูงสุดราว หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปแบบ Legender ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อพิจารณาจากดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัยที่เพิ่มเข้ามา สำหรับรุ่น Legender จะมีความพิเศษกว่ารุ่นปกติโดยจะมีดีไซน์เฉพาะเช่นกระจังหน้าสีดำเงาไฟเลี้ยวแบบ Sequential ชุดแต่งพิเศษล้อขนาด ยี่สิบ นิ้ว ดีไซน์สปอร์ตคาลิเปอร์เบรกสีแดงและช่วงล่างแบบสปอร์ตพิเศษสุดสำหรับผู้ที่อยากได้รถที่มีเอกลักษณ์และสมรรถนะเหนือระดับ อัตราการประหยัดน้ำมันของเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรอยู่ที่ราว สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตร ลิตรส่วนเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตรอยู่ที่ราว สิบสองถึงสิบสาม กิโลเมตร ลิตรในการขับขี่ผสมผสานระบบ Start Stop ช่วยเพิ่มความประหยัดขณะจอดไฟแดงหรือรถติด ระบบ Multi Terrain Select ช่วยให้ผู้ขับเลือกโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็น Eco Normal Sport หรือโหมดทางทรายหินและโคลนช่วยให้รถปรับค่าต่างๆอัตโนมัติทั้งการเร่งการเบรกและระบบควบคุมล้อเพื่อประสิทธิภาพสูงสุด อีกฟีเจอร์หนึ่งที่น่าประทับใจคือ กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้ผู้ขับมองเห็นรอบตัวรถได้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะเวลาเข้าจอดหรือขับในทางแคบ เซ็นเซอร์จอดมีความแม่นยำและระบบช่วยจอดอัตโนมัติก็ช่วยอำนวยความสะดวกได้ดีมากในเมือง Fortuner สองพันยี่สิบห้า ยังมีระบบดิจิตอลคีย์ใช้งานผ่านสมาร์ทโฟนโดยไม่ต้องใช้กุญแจจริง ทั้งเปิดปิดและสตาร์ทรถเหมาะมากสำหรับไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ สรุปแล้ว Toyota Fortuner สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่การปรับโฉมแต่คือการยกระดับในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นดีไซน์สมรรถนะความสะดวกสบายความปลอดภัยหรือเทคโนโลยีทั้งหมดนี้รวมอยู่ใน SUV คันเดียวที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบห้า คอมเมนต์ไว้ด้านล่างให้เรารู้หน่อยนะครับ ถ้าชอบคลิปรีวิวแบบละเอียดแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม SR Car Review และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นต่อไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขับขี่ปลอดภัยครับทุกคน